สวัสดีค่ะ รักจัง สุทธาสินีไกรสมุทร นิสิตชั้นปีที่ 1 สาขาภาษาญี่ปุ่น คณะมนุษยศาสตร์ และเป็นตัวแทน HM Ambassador และได้รางวัล The Shining Soul 2025 ค่ะ ค่ะ ในปีนี้มีงาน Hugh Highness ค่ะ ที่จัดขึ้นในคณะของเรา ทำให้รักจังนะคะ ได้เปิดโอกาสลองเข้าไปแข่งขัน ทำให้ได้รู้จักกับเพื่อนในทุกสาขาของคณะมนุษยศาสตร์ และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนมุมมองกัน และได้มาประชันความสามารถทางด้านการสื่อสาร ทำให้รักจังได้เป็นตัวแทนของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ หลังจากที่รักจังได้รับตำแหน่ง HM Ambassador แล้ว รักจังรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้ และทูตประชาสัมพันธ์ของคณะมนุษยศาสตร์ ก็มีความสำคัญมากที่จะได้ทำงานร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์เป็นเวลา 1 ปีค่ะ หนูคิดว่าการสื่อสารตอนนี้นะคะ เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราทุกคนเข้าใจกันและกันค่ะ เพราะหากการสื่อสารที่ไม่ดีออกไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เราเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ รักจังนะคะได้มีโอกาสเข้าร่วมงาน SWU Need to Meet You เพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับคณะมนุษยศาสตร์ ร่วมกับอาจารย์ให้น้องๆรุ่นถัดไปได้รับรู้ด้วยค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนรักในการสื่อสาร ภาษา หรืออยากเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น พี่อยากชวนน้องๆมาสัมผัสบรรยากาศอันอบอุ่น และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่งาน SWU Open House 2025 HULuminaria ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2025 นี้ค่ะ และงานนี้นะคะจะจัดขึ้นที่อาคาร 2 คณะมนุษยศาสตร์ ตึกเก่า และอาคารที่ 38 คณะมนุษยศาสตร์ตึกใหม่ค่ะ และน้องๆ คนไหนที่อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม พี่อยากให้น้องดูที่รายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ มาร่วมสำรวจและหาสาขาที่ใช่ไปด้วยกันนะคะ